ข้อความจั่งค่อยขึ้นมาเขาเจ้าแก้ให้ บางหนึ่งหั้น อั่น น้องโดมก็แก้ให้ แก้เลิกบล็อก น้องโดมเลิกบล็อก ที่แรกน้องโดมมาก็โดนคือกัน นี่ โดนคือกัน บัดนี้ก็เลยขึ้นโผล่ขึ้นมาแหน่แล้ว นี่โผล่ขึ้นมาสีเขียวแล้ว หวัดดีค่ะ เฉลิม โดนสกุล ขอบคุณหลายๆเด้อคุณเฉลิม โดดสกุลเนาะ บ่แม่นโดนสกุลเนาะ โดดสกุล เบิ่ง เบิ่งช่องนี้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาก็โดนบล็อก ผู้ใดเข้ามาก็โดนบล็อกเบิด เบิดโดนซ่อนหาเบิดเบิ่งช่องนี้ เบิ่งช่องนี้ขึ้นสองรอบก็โดนสองรอบ โดนสองรอบ ขึ้นสองรอบก็โดนสองรอบมา แต่อันนี้สิขึ้นฮอดแจ้งจ่างป่างพู้นล่ะนี่ บ่ลงง่ายดอกขึ้นแจ้งจ่างป่างเดะ นี่เห็นบ่ อันมาช่องนี้ก็มีอั่น มีอั่น งวดก่อนก็มีคุณปลดปล่อยมากับคุณอั่นยายโฉมกับอั่น อันนั้นมาเพิ่นบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าผู้อื่นแฮ่งมาซ้อนให้ My friend ข้อยก็เข้ามา ข้อยก็เลยบ่ได้ลาเขาเจ้าข้อยเลยตนอั่น อั่น อั่น ไปจิ้มว่าสิจิ้มออก จิ้มไปจิ้มมามันเลยหลุด หลุดแล้วข้อยเลยขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ก็มาอีกแล้วนี่เห็นบ่ มาอีกแล้ว ลายกาจาแล้ว เขามาเล่นซ่อนหาอยู่ในอั่นหน้าอันนี้ข้อย ตั้งแต่ก่อนข้อยเห็นตั้งแต่อั่นเขาเจ้าอั่น เขาเจ้าเว้าอยู่ อยู่ช่องอื่นเนาะ บัดนี้ข้อยมาเจอกับตัวเจ้าของแล้ว แต่ก่อนเห็นตั้งแต่ช่องอื่นบัดนี้มาเจอของเจ้าของแล้วเห็นบ่นี่ นี่เป็นจั่งซี้แหม เบิ่งดู คุณครูซิ่งว่าน่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นคือเจ้าเห็นน่ะเห็นบ่น่ะ เป็นคือเจ้าเห็นนั่นล่ะ เป็นคือเจ้าเห็นอีหลีพู้นน่ะ เฮ็ดอั่นไฮไลต์ก่อน แต่ว่าข้อยก็สิเปิดไว้เบิดคืนคือกันน่ะ เปิดไว้จั่งซี้ล่ะ ไปแล้วติพ่อใหญ่ซิ่งไปแล้วติ <laughs> เจ้าได้ยินข้อยเว้าบ่รึไปแล้ว หวัดดีค่ะน้องบาส น้องบาสมาทางพี้ติน้องบาส น้องบาสน้องบาสเข้ามาช่องนี้แล้วติน้องบาส น้องบาสมาช่อง อั่น ช่องนี้แม่นบ่ อันนี้หมุนอยู่ลุยลุยอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เปิดบ่ได้